สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับ ใครๆก็ทำได้นะครับในช่วงใครๆก็มีได้นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการประกอบเครื่องโม่ปูน ผมเพิ่งซื้อมาใหม่ขนาด 160 ลิตรนะครับไปดูกันว่าประกอบง่ายไหมนะครับแล้วใช้งานได้ไหมนะครับ
ต่อมาเราจะทดสอบมอเตอร์นะครับสิ่งสำคัญที่สุดคือมอเตอร์ ว่ามอเตอร์ใช้งานได้ไหม คือมอเตอร์ มีแกนมาให้มาอย่างนี้เลยนะครับ ข้อมูลของมันเป็นรุ่น 160L speed 2,800 รอบนะครับ ความถี่อยู่ที่ 50-60 เฮิรตซ์นะครับ voltage กินอยู่ 220 ถึง 240 นะครับ มอเตอร์ power 1.2 วัตต์นะครับ 1.2 วัตต์นะครับ กินกระแสอยู่ที่ 5 แอมป์นะครับ 5.45 แอมป์นะครับ มี IP 4.40 นะครับ Industrial Class B นะครับ โอเค นะครับการทดสอบมอเตอร์มีลักษณะอย่างนี้นะครับดูด้านหน้าถ่ายยัง ผมจะเสียบปลั๊กนะมาเพื่อนเสียบปลั๊กแล้วลองดูว่ามันหมุนไม่หมุน ปึ๊บ กด โอเค work กดมานะครับ โอเคมอเตอร์ใช้งานได้ ยอด อันนี้นะครับก็จะเป็นชุดเครื่องโม่ที่ผมซื้อมาผมแกะออกมาแล้วครับ ก็มีอุปกรณ์อยู่ประมาณนี้เลย มีตัวถังโม่2อันนะครับ มีตัวนั้นเป็นตัวมอเตอร์นะครับ test แล้วมีขาตั้งนะครับมีตัวมือหมุนมีตัวประคองล้อนะครับแล้วก็มีล้อแล้วมีเครื่องมือมีตัวคู่มือการติดตั้งมานิดนึงเดี๋ยวผมจะมาประกอบดูนะครับว่าใช้งานได้ไหมนะเดี๋ยวเราไปดูกัน ก็จากคู่มือนะเพื่อนคู่มืออ่านคู่มือก่อนในคู่มือก็บอกว่า step แรกให้ติดตั้งชุดล้อก่อนนะเดี๋ยวผมจะหาชุดล้อก่อนนะเดี๋ยวเราไปหาชุดล้อไปนึงก็จากที่ดูนะเพื่อนชุดล้อนะต้องใช้แหวนอย่างนี้ นี่แหวนอย่างนี้2ตัวแล้วก็มีคลิป นี่1คลิปนะที่เป็นตัวแบบนี้ นี่ แล้วก็ล้อ นะแล้วก็ชุดนี้ นี่แล้วก็ใส่แหวนเข้าไปก่อนนี่ กรอกเข้าไปอย่างนี้แฟบ ล้อใส่ล้อใส่ แล้วก็เอานี้อีกหนึ่งอันใส่ที่นี้ แล้วก็เอาคลิปเนี่ยใส่ไว้ในนี้สลัก ใส่ไว้อย่างนี้แล้วก็ถ่างมันออก นี่ก็จะได้แล้วล้อคู่หนึ่ง ทำอย่างนี้2อันนะผมจะทำก่อน ตอนนี้ผมก็ได้ล้อแล้วนะ ทำอย่างอื่นต่อเดี๋ยวดูก่อนว่าทำอะไรต่อ ต่อมาผมจะประกอบขาตั้งนะ ตอนนี้จากอันนี้แล้วก็ล้อ มาดูกัน ถ้าใช้น็อตตัวนี้4ตัวตามคู่มือเลย ตอนนี้ก็ยึดขาเรียบร้อยแล้วนะแต่ติดแบบหลวมๆนะเดี๋ยวต่อมาจะเอาตัวนี้ มาประกอบในนี้นะเดี๋ยวมาดูกัน แล้วก็ขันน็อต เพื่อนๆรู้ป่ะตอนไขน็อตอะตัวแหวนเนี่ยมันจะมีตัวที่คมกับไม่คมนะ พยายามเอาตัวด้านที่คมเนี่ย ติดกับตัวผิววัสดุให้มากที่สุด นะเอาตัวที่ด้านที่คมนะ ประกอบกับวัสดุนะอย่าขัดกับน็อตแล้วก็นี่กดลงไป ตอนนี้ก็ได้นี่แล้วนะ ต่อมา จะติดตั้งอันนี้นี่ ใบกวนนะ นี่ตอนนี้ก็ติดใบพัดประมาณนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวประกอบต่อ ผมลืมบอกตอนที่ผมยกอันนี้ลงมาใส่ใช่ป่ะ ก่อนที่ยกมาใส่มันต้องมีโอลิงสีดำๆใส่อยู่ ถ้าดูข้างในมันจะมีขอบเนี่ยเห็นปะโอลิงสีดำนะเอามาใส่รองก่อนแล้วก็ใส่น็อตกับแหวนนะตรงเนี้ย ใส่น็อตกับแหวนทุกตัวเลยนะ เดี๋ยวผมไล่ไขก่อน เมื่อกี้ลืมถ่ายคลิปตอนยกคนเดียวลำบากนิดนึง นะ แล้วก็เรียบร้อยครับประกอบเสร็จแล้วนี่ มาดูกันนะครับ ข้างในก็เป็นแบบนี้นี่ นี่ด้านข้าง มีสลักตรงนี้ นี่สำหรับเหยียบก็จะได้หมุนได้ หมุนนี่เห็นไหม หมุนได้เห็นไหมหมุน แล้วเราก็ล็อกเรามีสลักล็อกพอเราปล่อยขา ปุ๊บมันจะมีสลักอยู่นี้เห็นไหม อย่างเงี้ย ตรงนี้ก็ชุดมอเตอร์ ตอนใส่ตรงนี้ก็ยากนิดนึงนะตรงนี้ โดยรวม มีล้อ นี่ เวลายกก็จับตรงนี้ยก แล้วมีล้อลากมา ดู สวยเดี๋ยวลองเสียบปลั๊กก่อน เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะผมเสียบปลั๊กแล้วจะมีปุ่มสวิตช์ตรงนี้ นี่ เห็นไหมเอ่ย นี่สีเขียวสีแดงกดสีเขียว มาหมุนได้นะ ขณะหมุนจะขยับนี่หนึ่งทีนึงถ้าหมุน ไม่มีปัญหา ดูครับ เปิดแฟลชให้ เปิดแฟลชดูข้างใน นี่ลักษณะอย่างนี้ ปกติเราก็ไม่ค่อยทำแบบแนวตั้งกันนะเรากดตรงนี้เราให้มันเอียงนิดนึง เอียงอย่างนี้ งานกัน ใช้งานได้นะ โอเคอยู่ นะ เดี๋ยวไว้เดี๋ยวผม ทำคลิปตอนผสมปูนให้ดูว่า อัตราส่วนยังไง ตัวนี้เป็นตัว 160 ลิตร เดี๋ยวค่อยว่ากัน คลิปนี้ก็ประมาณนี้ผมมา สอนวิธีประกอบอาจจะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะ เนื่องด้วยทำคนเดียว แล้วก็มันหนักด้วย กว่าจะยกประกอบนะ ก็ลำบากขัดๆหายๆบ้างก็ขออภัยไว้ด้วย ก็ไว้เดี๋ยวผม ลองใช้งานเมื่อไหร่ผมทำอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะ ผมมีได้ คุณก็มีได้ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ